ดูก็รู้ว่าฝีมือใคร บอยโพสต์ภาพคิดว่าจะได้รูปเท่สุดท้ายไม่ตรงปกเลยสักรูป ดีทุกรูปประทับใจทุกภาพปลื้มปิ่มหัวใจจนแทบน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวค่ะสำหรับบอยอนุวัฒน์ที่ล่าสุดได้บินไปชาร์จแบตร่างกายกับภรรยาคนสวยเจี๊ยบพิจิตตราที่ประเทศญี่ปุ่น ไปทั้งทีก็ request คุณภรรยาช่วยเป็นช่างภาพ ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเท่ๆ cool ๆให้ตัวเองหน่อย เพื่อนำมาฝากให้แฟนๆได้ชมกัน งานนี้สาวเจี๊ยบก็ตั้งใจประดิษฐ์ภาพสุดฤทธิ์กดชัตเตอร์รัวๆทำตามบีฟที่คุณสามีบอกอย่างตั้งใจ แต่ภาพที่ออกมานั้นก็คือ หน้าหนุ่มบอยเบลอบ้าง ถูกบังบ้าง เรียกว่าแต่ละภาพที่ออกมานั้น สร้างความประทับใจให้หนุ่มบอยสุดๆทั้งนี้หนุ่มบอยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า บีบกับตากล้องคือถ่ายให้ดูเท่และอยู่ใน center center จริงๆ ใครถ่าย ให้ถ่าย แหม่แบบนี้ไม่ต้องสืบละค่ะ ว่าใครเป็นคนถ่าย